มหาวิทยาลัยมหาสารคามช่วยนิสิตพ้นวิกฤตโควิด -19 ค่ะ โดยมีการลดค่าเทอมนะคะ ไม่เก็บค่าเช่าหอพัก ค่าน้ำค่าไฟฟรี และให้ทุนการศึกษาค่ะ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะได้ออกมาตรการการช่วยเหลือนิสิตในสถานการณ์โควิด -19 ลดค่าธรรมเนียมการศึกษาทั้งระดับปริญญาตรี และระดับบัณฑิตศึกษา ยกเว้นค่าเช่าหอพัก ค่าน้ำค่าไฟ ช่วยเจรจาหอพักเอกชนให้แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้นิสิต จัดสรรทุนการศึกษา จ้างงานนิสิตเพื่อช่วยงานด้านการวิจัยให้มีรายได้เสริม อำนวยความสะดวกให้สำเร็จการศึกษาได้ตามแผน ให้คำปรึกษาเรื่องการเรียน ตั้งศูนย์ประสานงานเฝ้าระวังดูแลด้านสุขภาพของนิสิตรองศาสตราจารย์ดร.ประยุกต์ศรีวิไลอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม กล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มหาวิทยาลัยมหาสารคามได้ตระหนักถึงความลำบากของนักเรียนนิสิตตลอดจนผู้ปกครองในการดำรงชีวิตในช่วงวิกฤตนี้ จึงได้ออกประกาศมาตรการช่วยเหลือและเยียวยานิสิตที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้านค่าธรรมเนียมการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรระดับปริญญาตรีและระดับบัณฑิตศึกษาภาคการศึกษาพิเศษลดค่าธรรมเนียมการศึกษา50%ภาคการศึกษา 1/2563 ลดค่าธรรมเนียมการศึกษาให้กับนิสิตทุกชั้นปี10%การชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาสามารถแบ่งได้3งวดทั้งนี้ให้เป็นไปตามประกาศของมหาวิทยาลัยด้านหอพักของมหาวิทยาลัยและหอพักของเอกชนภาคการศึกษาพิเศษ 3 2562 ให้ยกเว้นค่าเช่าหอพักค่าน้ำและค่าไฟฟ้าของมหาวิทยาลัยภาคการศึกษา 1/2563 ลดค่าเช่าหอพักของมหาวิทยาลัย50%ดำเนินการเจรจาหอพักเอกชนเพื่อให้มีมาตรการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆให้แก่นิสิตด้านทุนการศึกษาหรือรายได้เสริมภาคการศึกษา 1/2563 จัดสรรทุนการศึกษาผ่านกองกิจการนิสิตจำนวน 1,500 ทุนทุนละ 3,000 บาท ให้คณะและหน่วยงานในมหาวิทยาลัยพิจารณาการจ้างงานนิสิตเพื่อช่วยงานด้านการวิจัยด้านการบริการวิชาการด้านทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมและด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้านการเรียนการสอนและอำนวยความสะดวกในการให้บริการจัดตั้งศูนย์ประสานงานการเฝ้าระวังในกรณีนิสิตบุคลากรมีอาการผิดปกติที่เข้าเกณฑ์การติดเชื้อโควิด -19 ขอให้แจ้งข้อมูลไปยังศูนย์ประสานงานเฝ้าระวังการแพร่ระบาดโควิด -19 ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามหมายเลขโทรศัพท์ 0896196669 หรือ 043754243 หรือโรงพยาบาลสุทธาเวช 043 021 021 และ 095 662 2283 ค่ะ